เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน เหตุใดผ้าห่มหรือเสื้อผ้าที่ทำด้วยเส้นใยหนาๆช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นในฤดูหนาวนะครับเออข้อนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเรียบเรียงเป็นคำตอบให้อธิบายอย่างนี้ครับเออคือผ้าห่มเนี่ยคือลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะเอออย่างเช่น เอาวาดง่ายๆแล้วกันนะเออ อันนี้ผิวหนัง เออ สมมติอันนี้ผิวหนังนะ แล้วผิวหนังเนี่ยมันมีผ้าห่มทับอยู่ อันนี้ผิวหนังผิวหนัง อ่าทีนี้ระหว่างผิวหนังเนี่ยมันเออผิวหนังเนี่ยมันมีผ้าห่มห่มอยู่นะมีผ้าห่มทับอยู่ อ่ะ ผ้าห่มเออทีนี้ระหว่างผ้าห่มกับผิวหนังเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่ด้านใน นะครับเอออากาศ นะครับ นี้ผิวหนังเนี่ยมันก็จะปล่อยความร้อนถูกไหม เออผิวหนังมันจะปล่อยความร้อนออกมาตลอดเลย นะครับนะเออมีปล่อยความร้อน คิว ออกมาตลอดเลยนะครับ นี้พอความร้อนถูกปล่อยไปในอากาศเนี่ยโมเลกุลของอากาศมันก็จะเป็นตัวพาความร้อน นะครับเออเป็นตัวพาความร้อนออกไปไม่ได้นำความร้อนนะพาความร้อนก็คือโมเลกุลของอากาศรับความร้อนจากผิวหนังแล้วก็ลอยไปที่อื่นมันเป็นการพาความร้อนนะครับเออมันนี่มันศัพท์เฉพาะนะต้องดูมันมีการนำความร้อนการพาความร้อนอะไรพวกเนี้ยนะครับ การแผ่รังสีนะเออ แต่ข้อนี้จะเป็นการนำความร้อนแล้วผ้าห่มเข้ามาเกี่ยวอะไรด้วยผ้าห่มเนี่ยมันจะมีเส้นใย นะเออเส้นใยเส้นใยของผ้าห่ม เส้นใยของผ้าห่มทำให้เกิดอะไรครับทำให้โมเลกุลของอากาศเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ยาก นะพอโมเลกุลของอากาศมันเคลื่อนที่ได้ยากมันก็จะทำให้การพาความร้อนออกไปจากผิวหนังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะเราก็เลย สูญเสียความร้อนออกไปได้ช้าเออก็เลยรู้สึกว่าภาย ภายใต้ผ้าห่มเนี่ยเรา อบอุ่นนะอุณหภูมิมันก็เลยรู้สึกว่าอุณหภูมิมันคงที่อบอุ่น นะครับอ่ะนี้เราก็เรียบเรียงเป็นคำตอบได้อย่างนี้ครับตอบ นะ นะครับ ตอบว่าเนื่องจากว่า นะครับ ร่างกายของเรา มีการปล่อยความร้อน นะครับ ออกมา ตลอดเวลา นะครับ ตอนห่มผ้า นะครับ นะระหว่างผ้าห่ม ห่ม กับ ตัวเรา มีอากาศคั่นอยู่ นะครับนะ อากาศจะเป็นตัวพาความร้อนนะครับนะเออ อากาศ จะเป็นตัวพา ความร้อน ออกจาก ร่างกายของเรา นะครับ ในขณะที่เส้นใยของผ้าห่มทำให้โมเลกุลของอากาศเคลื่อนที่ได้ยาก ในขณะ ที่ เส้นใย ของผ้าห่ม ทำให้ โมเลกุล อากาศนะครับ เคลื่อน ที่ได้ ยาก นะครับ นะ นะครับทำให้ร่างกายของเราลด นะครับเอ่อ เอ่อก็คือมีความร้อนที่เสียออก เอ่อออกไปจากร่างกายมันช้าลง นะครับ ลด การ ถ่ายโอน ความร้อน จากร่างกาย สู่ จริงมันบอกว่าลดการถ่ายโอนความร้อนจากร่างกาย มันก็ไม่ถูกอะมันจะบอกว่าเออ ต้องบอกว่าลดการถ่ายโอนความร้อนจากร่างกายสู่ภายนอกผ้าห่ม เออสู่ภายนอกผ้าห่ม คือความร้อนมันก็จะวนอยู่ในผ้าห่มอะนะเออสู่ภายนอกผ้าห่ม เออความร้อนมันก็จะถูกวนอยู่ในเนี้ยมันออกไปข้างนอกผ้าห่มเนี่ยได้ยากนะโมเลกุลของอากาศมันถูกเส้นใยเนี่ยตึงเอาไว้ นะครับเออ ออกจากร่างกายสู่ภายนอกผ้าห่ม ลดการถ่ายโอนความร้อนจากร่างกายสู่ภายนอกผ้าห่มนะครับเออ ก็คือความร้อน นะครับอยู่ในผ้าห่ม นะทำให้เรารู้สึก อุ่นสบายนะครับ จึงช่วย ให้ ร่างกายอบอุ่นนะก็ประมาณนี้นะครับก็เขียนไปประมาณนี้ นะครับโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวอ่านดู อ่ะโอเค